ครับผมกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสุผู้สุคน กะมื้อนี้กะมาอยู่นำชาวทั่วทีบคือเก่าเด้อครับผม โอ้ ฝนคือสิตกละเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เอ่อมื้อนี้นะครับผมก็สิ มาเฮ็ด หนู อบโอ่งนะครับผมโอ่งจะใส่โอ่งเก่าเฮานี่นะครับผม แต่สิเปลี่ยนเป็นเมนูเป็นหมูแทนนะครับเอ้ยเป็นหนูเป็นหนู กะ มาเบิ่งหนูครับผม ตามมาครับตาม ครับผมตามมาครับ กะ มีเลี้ยงซ้ำนี่แหละครับผม กะหนูที่เฮาสิเลี้ยงมาเบิ่งนะครับผม นี่ครับผมหนูเฮาสิกินครับ อันนี้หนูไว้ถ่าขานะครับผม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันสิอยู่สองบ่อนี่ครับผม กะ บ่ได้เลี้ยงไว้อันนี้นะครับผม บ่ได้เลี้ยงไว้ขายหรือบ่เลี้ยงไว้หยังนะครับผมก็เลี้ยงไว้กินนี่แหละครับเผื่อหิวเผื่อหยังเผื่อว่าเฮ็ดหยังก็ ขานไปหาใส่เอานะครับผม ก็ เลี้ยงเอาง่ายสุดครับผม ไป เฮาก็ตัดคลิปไปตอนที่ผมสิปรุงหรือว่า อบเลยเด้อครับผมเดี๋ยว ขั้นตอนอื่นเดี๋ยวผมขอข้ามไปเด้อครับผมไป โอเคครับผมก็ หนูที่เราจัดการครัวเรียบร้อยนะครับผม ก็สิได้ประมาณนี้ครับผมตัวใหญ่เติบครับ น่าจะประมาณเกือบโลพอแล้วครับผม หนูตัวนี้ ก็ เดี๋ยวไปข้ามขั้นตอนห่อนตอนทำมักเลยเด้อครับผม ไป เอาละครับผม กะประมาณสองชั่วโมงได้เนาะครับผมกะค่ำพอดี กะไปเบิ่งครับผมว่าหนูเขาเป็นจั่งใดแล้วไป มาเบิ่งนะครับผม สาวดนตรีมาครับผมสาวดนตรีมาสาวดนตรีมา สาวดนตรีมาแล้วสาวดนตรีมาแล้ว ฮ้อนฮ้อนครับผม เออ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนะครับผม พอละไปเบิ่งตอนลงจานเลยเด้อครับผมไปครับผม ครับหลังจากที่ เขาย่างมาใส่เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับผม ในที่สุด เราก็ได้มันมา <laughs> เรียบร้อยครับผม หนูอบโอ่งนะครับผม ย่างซอสนะครับ อบซอสไม่หมักซอสนะครับผม กับ น้ำจิ้มนะครับผมสูตรเด็ดของ ยายอ้วนข้างบ้านครับผม <laughs> ถ้าใครอยากรู้จักสูตรน้ำจิ้มรสนี้นะเด็ดอีหลีครับผมแบบโอ้คักขนาดเดี๋ยวจะแยกเป็น อี พี ให้นะครับถ้าคนขอมานะครับผม จัดการเลยครับผม ตับก่อนเลยครับผม ยังไง สุดยอดเลยครับผม น้ำจิ้มกระเด็ดนะครับ มักกระแซบ ดูนะครับผม ไอร้อนครับผม ดูไอครับดูไอ เสียงดังกรอบกรุบกรุบครับผม อย่างพ่อแม่พี่น้องเห็นหน้ามั้งแล้วครับผม อืม เดี๋ยวทิชชู่ใส่นะครับ ว้าย ไปลุยต่อครับผม โอ้โห โอ้โหกรอบมากครับผม ดูครับดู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  โอ้ สุดยอดมากครับ เดี๋ยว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 นี่ก่อนครับผม อันนี้นะครับใจเย็นใจเย็นครับ อืม โอ้ยดูน้ำครับผม ติ่งๆเลยครับ โอ้ สุดยอด ฟังเสียงครับผม กรอบมาก เดี๋ยวของเด็ดครับผม ไว้ทีหลังครับผม อืม ทีเด็ดครับผม ฟังเสียงครับผม ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งครับผมอย่าเพิ่งหมดเลยครับ อือหืออือหือ ถ้ามีไม้ด้วยนี่สุดยอดเลยครับผม หนังกรอบๆนะครับผม คุยคักๆ อือหือ อือหือ สุดยอดเลยครับผม อืม หนังกรอบมากครับผม กรอบไปเรียบหนัง อืม โอ้โห ดูเป็นหางก็อดซิลล่าเลยครับผม <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยครับผม อืม อืม ขาหน่อยมันครับผม อืม อืม อ่ะโอเคครับผม กับห้องหอมปากหอมคอกันนะครับ <coughs> ก็ใครที่สนใจนะครับผม ไอ้ ถ้าว่าอยากรู้จักสูตรเด็ด เฮ็ดน้ำจิ้มนะครับผม เจ๊อ้วนนะครับ เฮือนข้างบ้าน <laughs> รสเด็ดอีหลีครับผม ก็เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิป อี พี แยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมถ้าอยาก อันนี้ก็อยากรู้นะครับผม ว่าใส่หยังแหน่สูตรหยังแหน่เท่าใดแหน่นะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเรานะครับชาวทั่วทีบนะครับผมอย่าลืม กดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราต่อๆไปที่จะเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็บ่รู้ว่าคลิปต่อไปก็สิเฮ็ดหยังแหน่นะครับผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับตามภาษาของ ชาวทั่วทีบของเราครับผมก็คือทั่วทีบก็คือเฮ็ดเบิดคุอย่างนั่นแหละครับผม ก็ คลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย